สวัสดีครับ tiewpaiyai วันนี้เราพามาเมืองหนองคายครับ พักที่อนันตราใช่ไหม มีที่ให้ดูดบุหรี่ด้วยนะครับ พักที่ห้อง N สี่ห้าศูนย์ครับ ไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างระบบล็อกประตูอย่างดี เท่ครับ นี่ปิดประตูหน่อย เปิดไฟให้หมดทุกอย่าง เปิดไฟให้หมดทุกอย่าง เปิดไฟ เปิดไฟ การ์ด คีย์ นี่มันเปิดหมดแล้วเหรอเนี่ย พื้นเป็น ลามิเนตอย่างใหญ่ หัวนอน หัวนอนมีไฟแต่ไม่มีโต๊ะ มีโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานมีปลั๊กหนึ่ง เตียงคู่ ทีวี ห้องน้ำ ห้องเก็บของอยู่ด้านนี้เนาะ เออ เข้าใจทำแปลกๆดี อืม ตู้เซฟ ที่อะไร อ้าว ต่อผม แต่ไฟน้อยไปหน่อย โอ้ห้องน้ำลึกมากเลย เปิดแล้วไฟมีปลั๊ก ห้องน้ำก็ดูนะครับ ด้านตรงนี้เป็น rain shower พื้นเป็นกระเบื้อง รู้สึก ซี ทู ด้วยนะ พื้น ตู้เย็น ไฟ ไฟ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ ให้เขานอน นอน ทีวี ไฟ เปิดให้หมด ไฟหัวนอน มีระเบียง มีระเบียงด้วย สองเตียงนะครับ รีวิววันนี้ ที่นอน รู้จะรีวิวให้ดูไง ปลั๊กน้อย แต่ก็มีปลั๊กหัวนอน มีทีวีให้ดู มีอะไรอีกอะ หมดแล้วห้องกว้าง มีอะไรติบ้างเนี่ย
เฮ้ยดีดีห้องดี
แอร์แอร์เป็นแบบรุ่นใหม่เป็น control อยู่ตรงนี้ เดินไกลหน่อย
ห้องดีห้องดี
ห้องใหม่ครับ ผมว่าห้องมันใหม่ หมดการรีวิวแต่เพียงแค่นี้ครับ ใครอยากรู้อะไร เดี๋ยวตอบ ไม่มีอะไรตอบแล้วนี่